ลูกแฝดข่อยไปใส่มื้อนี้ลูกแฝดอยู่ขอนแก่นครับผมแต่ว่า ไปทำบุญกับแม่เพิ่นครับ เอาหน้าใหญ่ๆแบบ เขามาเต็มกล่องก่อนเพราะว่าคันมันเห็นว่าเฮาอยู่เทิงรถเดี๋ยว TikTok มันสิแบน มื้อหน้ารอครับพี่ปา ฤดูกาลนี้บ่กล้าถ่ายรูปนำ คักเนาะ25อยู่ที่ด่านขุนทดครับ24 25 26อยู่โคราช3วันเลยครับ มีงานคอนเสิร์ตอยู่จังหวัดเลยบอปีบอยมีครับผม ข่อยหักลูกเจ้าแห้ง พ่อขอบคุณครับหนุ่มเอกสายลักบอกว่าช่องจริงหล่อครับอ้ายขอบคุณครับ นามสกุลคือหมอลำก่อนแถมแม่นบ่ครับ มากรุงเทพมื้อใดครับปลายเดือนมีนาครับผม ผมเพิ่งล้ำอยู่กรุงเทพไปได้ 3-4 มื้อที่ผ่านมาว่าหั่นนี่ ทุกคนไปกดติดตามที่เพจไว้นะมันจะมีคิวงานอยู่ตรงนั้น มันสิบ่ได้พลาดเวลาอยู่มาไกล มาหัวหินเนี่ยค่ะอยากไปอยู่ครับหาผู้มาจ้างให้แหน่เด้อครับ เพราะว่าเขาไปตามผู้จ้างครับผม25นี้กินข้าวอยู่บ้านเด้อครับครับผมพี่ติง ขอบคุณพี่แจ่มใสอวยพรมานะครับ งานพระธาตุปีนี้ใจเกินร้อยไปบ่ไปครับผมเจอกันครับ นั่นได้หมวกอีกแล้ว ขอบคุณครับ งานพระธาตุบางพวนปีนี้บ่ได้ไปครับผม ไป3 ปีต่อกันแล้ว เจอกันวัดหลวงพ่อพระไสยคือเก่าครับ ผมเอารูปปากพี่บอย ไปให้หมอเป็นเลฟฉีดปากโอ้ งานปักธงชัย งานพระธาตุใช่ครับผม พี่พรดวงพรเจอกันที่วัดตะคุนะครับ แต่ผมจำบ่ได้ว่ามือใด ลูกทาย เอียงเอามีเพจว่าเจ้าโดนรถชน ลูกทายนอนอยู่โรงพยาบาลหนูละตกใจข่าวปลอมติสันปลอมครับผม พี่เอกสายลักบอกว่า FC บอยศิริชัยขอบคุณครับ ลูกเป็นตะมึนเนาะกับมึนตามภาษาเด็กน้อยล่ะครับ แม่ครัวไม่ต้องทำกับข้าวประหยัดศิริชัยเข้าทางเลย งานหมอพันตี มีโต๊ะจีนเลี้ยงพร้อมเด้ วันที่25แม่นบ่ปกติเพิ่นมีโต๊ะจีนแบบ20โต๊ะหลังเวทีแม่นบ่อาจ ปีนั้นน่ะเขาเคยไปหรอ ปีนี้สมาชิกเยอะกว่าเดิมพี่แม็ก
เจ้าภาพเลี้ยงโต๊ะจีนฝนตกครับ
งานไหนก็เงื่อน โต๊ะจีนฝนตกแม่ เขาเดี๋ยวไปเก็บเอาขาหมู <laughs> บอกปลัดไปเก็บเอาขาหมู
นู่นตั้งแต่ปีสอง
ผู้ใหญ่กล้อง อ๋อ confirm แล้วครับ แต่ยังไม่บอกว่าวันที่เท่าไหร่แต่ confirm มาแล้ว งานห้วยไร่อีลีน่า เตรียมกดบัตรเลยเจอกันแน่ ต้องมีแอนอรดีอยู่แล้วครับ แต่ต้องดูว่า แอนอรดีจะขึ้นเวทีใหญ่หรือว่าขึ้นเวทีหมอลำ ผู้คุมบอกว่ารอตารางงานเดือนกุมภาครับผม หากบ่อยสีใช่ขอบคุณครับ เดือนไหนคุณบอยมาพระธาตุตะคุรบกวนไปติดไปดูที่ เพจ คณะหมอลำใจเกินร้อยนะครับพี่พรบอยก็จำไม่ได้เหมือนกันครับมีงานทุกวัน มันจำไม่ได้หรอกผมก็รู้แค่วันนี้พรุ่งนี้ วันสองวันล่วงหน้าประมาณนี้แหละครับเพราะว่าผมไม่ได้รับงานเองด้วยนะครับ พี่บอยทำให้อยากกินขนมตอนดึกเลย คอจอให้แน่อย่าเบิ่งซื่อๆหลาย คอจอคอใจส่งดอกไม้ให้แน่ ผมเพิ่งลงเวทีครับกำลังจะกลับบ้าน ถามแนวใหม่ไปเรื่อยๆเนี่ย เข้ามาบ่พร้อมกันถามคนละเทีย ตอบแต่คำถามเก่า ใครอยู่มื้อนี้บ่แม่นวันศีล มื้อวานวันศีล เลยเที่ยงคืนมาแล้วก็เป็น มื้อนี้แรม9ค่ำ ปีหน้าไปงานห้วยไร่แม่นครับผม คืนอยู่วัดก่อแดงม่วนหลายขอบคุณครับ แอนไปทำบุญที่อุดรครับจะกลับมาเย็นนี้ครับผม ไปทั้งเวทีใจเกินร้อยเลยครับงานอีลีน่าใช่ไหมครับงานของก้องห้วยไร่ อีลีน่าเฟสติวัล ไปทั้งเวทีไปทั้งวงใหญ่เลยครับ แต่วงอรดีแบนด์อาจจะขึ้นเวที festival เวทีใหญ่หรือเวทีหมอลำยัง ต้องดูอีกทีแต่ว่ามีครับ ยำในบักขามครับ อยู่ท้องผาภูมิกะหนาวครับผม มาสระแก้วไหมครับพรุ่งนี้ครับผมอยู่สระแก้ว มันหัวหน้าบอยบ่ครับเมื่อโตเลยครับผม